อ่ะ หว่านขุมเข้าบาด มีตัวบ่น้อขุมนี่ ได้บ่ ได้บ่ ตำบ่ครับ ตำบ่ โอ้ บ่ทันได้เข้าปานใดวะ ครับ รอลุ้นบาดห้าว โอ้ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งอยู่ ตัวที่สอง โอ้ เข้าอยู่ เข้าอยู่ โอ้ คาง่าไม้ โอ้ หว่านไปคือบ่ขวางมาก่อนครับ ตีจั่งซั่น <laughs> ฟังเป็นฟังเลยบาด โอ้ ปลาใหญ่ว่าซั่น ปลาใหญ่ว่าซั่น เพิ่นรอลุ้นอยู่ ถืกหลายบ่หัวหน้า โอ้ย แหออกแหว่าซั่นเพิ่นว่า ปลาน้อยเข้าเล่น นะครับ แหของ รอลุ้นบาดห้าวพี่น้องบาดนี้ เซียนใหญ่เพิ่นกำลังมาครับพี่น้อง ถืกขุมเข้าเว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง ปลาสิตื่นครับ ได้ปลาซาวเมียบ่ ฮะ
ตัวหนึ่งคือได้
ได้ปลาซาวบ่หั่นนี่
บ่ได้ตัว
มันน่าเอามือควักหัวเฮียคือประเทศมาเลเซียหน่อยกันน่ะ เฮ็ดคอนเทนต์ตัว เพิ่นว่าสองตัวอยู่พี่น้อง สองตัวอยู่ มีลุ้น มีลุ้น โอ้ ครับ สองสามครับพี่น้อง แจ๋วครับ แจ๋ว เขานี่ล่ะโว้ย ว่าบ่เข้า ครับ มาดูการตึกขุมข้าวพี่น้อง พอได้ป่นได้ ขุมกันเด้อบาดนี่ น้ำไปอีก โอ้ เรียกผ่านผ่านเลย ว่าได้บ่สั้น ละพอดครับ ปีนี้ ตัวขี้ซื้อตั้งแต่พอดี รุ่นครับ ครับ เอาครับ รุ่นหลังนี่ครับ รุ่นหลังนี่ นี่ เบิ่งยาวๆ ถึงครับ ครับพี่น้อง ไล่เบ็ด เส้นสร้างครับ <laughs> ว่าสิบ่ว่าคือไล่ปัด ยันนะครับ เนี่ยกองเกียครับ บนออกเนี่ยกอง ตีนแหเปิดพี่น้องเอ้ย เหลือบ่สามตัวบ่เนาะบาด <laughs> ถึงกับพาแหแล้วเลยครับบางหันนี่ เพิ่นว่าตื่นก่อน ถือว่าปลา โอ้ ครับ มาแล้วครับ หนึ่งครับ หนึ่ง รอลุ้น โอ้ นี่ดังคักเนาะ ว่าได้สั่งดังก็เด้ <laughs> คัดดัง <laughs> ดึงเดียวแล้วปีนี้ บ่ได้มุดพร้อมปีนี้ เอาครับ มาแล้วครับ บาดนี้ บู๊ย ครับ เบิ่งขุมนี่เนาะครับ พี่น้อง บาดนี้ครับ จังครับ นี่ของแท้ครับ สอบว่า ต้องไว้ครับ ต้องไว้เด็ด <laughs> ฟังเขาครับ ฟังเขา โอ้ มันอะ บาดนี้ น่าเด้ปีนี้ ยังไม่ มีบานนี่ โอ้ ส่วนจากบ้านคือว่า เนี่ยต้องบ้านจอดฟังเลยพี่น้อง ครับ เที่ยวปอง ติดเถิงนะครับ รุ่นคุ้มนี่บาทพี่น้อง วางไหน ปลา ฟองถึงแห วางได้เนาะ ตัวตึงวางได้ นะครับ นะครับ ตึง ใส่เด้อ คุ้มนั่นเด้อ พลาดแล้วเลยนะ นะครับ มาเบิ่งแหขึ้นเก่านะครับ ตัวนี้แห 5 เซนพี่น้อง มันจะใส่ตัวโล 3 ตัวโลเลยพี่น้องเด้อ โบกปลาครับ ฤดูกาลล่าขุมข้าวครับ แต่วิธีทำมาหากิน ลองไปเล่าเบิ่งได้ วาง เอาไปจับแหก่อนพี่น้อง เอ๊ะ มันเปลี่ยน
ออก
โอ้ เบิ่งเลยครับ นี่ก็มันคือกัน
โอ้ย จะจอมแหอยู่ไส
จอมแหปลาเอาไป อย่างเดียวครับ นี่
หาจอมแหเลย
ตัววะ
น้องฟังอยู่บ่ แต่ต้องทางเขาก็ได้กดปลาลง
เซียนปลาหมูหน้าฝายสิลืมปลาหมูได้บาดนี่
ช่วงที่ออกจักหน่อย
ตุ่มขึ้นไป
อ่ะ มีปลาบักหน้าไงมาเบิ่งกันนะ เป็นปลาบักหน้า เนี่ยเขาฟังก่อน
ขึ้นเลย
ขึ้นปลา
เอาขึ้นมาทะเลาะรุ่นอยู่ ออกได้ไหมล่ะ เฮีย
ไม่งาม
มา ลงสามคนเลยบาดคุ้มนี่ ลงหลายคนเนี่ยเบิ่งกันนะ เป็นจังได
ไปมากันเนี่ย
ตากล้องลงบ่ได้ ขาป่วย
จะถึงลงมาเลิกบาดนี่ ถึงไปทางหุ่นบาดนี่ ทางหุ่นเปลี่ยน
มันบอกบ่ได้เด้ <laughs> พื้นที่มีจำกัดเนาะ
ทางพี่เปลี่ยน ทางพี่
โอ้
จะถึงมาทางหุ่นมันอัน
เห็นแล้วครับ หนึ่งเห็นแล้ว มีแววแล้ว
บ่ บ่ นี่ไง บ่ได้ปลา อยู่ตุ่มเลยเด้อบัดนี้
บอกไปเดี๋ยวนี้
ผิดพลาดทางเทคนิค ผิดพลาด ผิดพลาด ผิดพลาดจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็หมานคือเก่าหั่นละ ถ้าได้ลงสามคนก็ต้องหมานละ เอา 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 เอา
โอ้ นี่ล่ะ
คุ้มปลาใหญ่วะ
เออ บ่ยกตีนมันขึ้น
อ่ะ เพิ่นว่าซอสเด็ดบ่ซั่นมาแล้วครับ วางได้จักตัว
เฮ้ย เฮ็ดหม่องหนึ่ง เฮ็ดหม่องหนึ่ง พูน หม่องเฮ็ดไว้
เออ
อ่ะ
บอกเนี้ย บอกคนละทีบละเดียน
อิหยังเหรอ
มันแซงอีหลีเด้อนี่
หัวยาต้นนั้นน่ะ ของดีต้น ยาวิเศษต้น
นี่ เขาเฮ็ดไว้ทางผีเปลี่ยนทางผี
คือบ่ได้จักหม่อง
ไป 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 ไป
อยากโซ่ปลาให้มันโซ่กันหน่อยกันนะ อ่ะ อีเบิ่งกันนะ ว่ามันแท้ นับตัวใส่กันอยู่บ่ เบิ่งกันนะ เอาแหเสียบใส่กันเหมือนกันนะ เป็นจังได โอ้ เขาปลดแล้วเด้ เอาเลยนะครับ เอาเลย โอ้ มันตัวนี้แม่ เฮ็ดแล้ว ตัวตึงเฮ็ดแล้ว
โอ้
นี่ละเฮาบาดยามแลงไปตึกซี่ร่องเบิ่งน้ำบกเฮา นี่ครับ เขาครับ เจ้าข้าวเหนียวได้เบิด
คุณละวันอาภาคคุณละวัน
หาดของหินก็บ่ทันได้ไปฮอดอยู่
โอ้ ปลดสองครับ ปลดสอง โอ้ เพิ่นว่านับโตด้วยกันโลดบัดนี้
เฮ้ย ทำเพิ่นว่าโดดเที่ยวไว้เลย เอาว่าตึกขึ้นสูงหน่อย
อันนี้ถือว่าบ่เข้าปานใดเด้นี่
ขึ้นนี่ออกบ่หน่อยแล้ว
คันเข้านี่บ่เหียเพิ่งเลยเด้นี่
คันเขามันเขาหลาย แต่ว่ามันบ่เขาออกไป
แต่แม่ในไงมึงหันมาโซ่พี่น้องมึงกันนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
สร้างตีเจ้ามาโซ่กันนะ
ไหนพวก
ใส่ไม่หมอง
มันบ่ค่อยเมืองฝัง
ฝังเขาดี
พุ่นพุ่น
นะครับ โอ้
จากสองแม่เด้
เต็มท้ายเฮียเลยพี่น้อง
เขาลุงจานกองเลย
เขาลุงแม่นเราได้เบ็ดอยู่มั้งครับ
เออ กัดมือ
โอ้ อ้าปากงับเลยบัด มองหน้าลิมันเปลี่ยนเห็นบ่ โอ้ย เริ่มเบ็ดแล้วเนาะ <laughs> หลอดเด่น หลอดบองหั่น อ่ะ เอาตัวข้าพี่น้อง ตำบ่ ตำอยู่ ตำอยู่ว่าซั่น อ่ะครับ รอลุ้นจักโตบ่เนาะผมนี่ วางไหนครับ วางไหน แหก็เป็นยื้อแยงเนาะบาดเนาะ ค่าแหบ่เนาะบาด โอ้ หนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้ว พุ่น เหยียบมันหักมันไว้ ของ
ติ่งเด้
วางไหน วางไหน โอ้ พอได้ปลดอยู่ครับพี่น้อง แม่น ตอนนี้ละ นี่ละ แม่นขุมพุ้นบ่บักตี
เดาเนาะ
เอ้ย
โอ้ย ไหนต้องคิดไอ้จะสู้
พุ้น
โอ้ กูว่าอยู่ ง่าไม้เต็มซากลากอยู่เนาะ
สาวทิน สาวทิน
โอ้ บุญบาน ไข่มันกว่า โอ้ย ตุ๊กกระเดาเนาะ
จำไว้กัน
ต้นมันค่าเป็นต้นเด้นี่อยู่นี่
ว่าบ้านพุ่นแล้วก็แล้ว <laughs> จำบ่ได้ ขุมเขาเจ้าของ
โอ้ กูว่าแล้ว ฟังแล้วจำบ่ได้ พุ่น
พุ่นอยู่ไว้อยู่พุ่น
กูยังว่าซี้ได้พุ่นอยู่ ยังว่าพี่ พี่
จำขุมเขาไว้พี่น้องครับ
นี่เนาะ พุ่นอยู่พุ่น โดดดงโลดเนาะ
เลียนเลยติ
อ่ะ ผิดพลาดเทคนิค ขุมหนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ย บ่ได้เบิ่งเลยบาดนี้
ลงไม้
ลงไม้ครับ ลงไม้ หน้ามืดครับ
หน้ามืด ไปก็ลง
ฮะ
ในถังก็มันสิไปดูจังยายเก็บอยู่
เมาบีงัวครับพี่น้อง เอาบีใส่ลาบไป เมา เลยเบลอไปเลยบาดนี้ ฮะ
เสียดายปลา
เพิ่นมา
ดีเด้บ่ครับ
อ่ะครับ งมบักหอยไปแต่ใส่ปลาหมูครับ หน้าฝายชลพร อ่ะ เห็นมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้อ ไปก่อนดอกบาดนี่
เมาบีงัว